ร้องเสียงดีนะคะสำหรับโรงเรียนวัดสะพานคงเนี่ยแดนเซอร์เต้นดีมากค่ะชุดสวยมากขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับทีมชุดหน่อยค่ะโอ้โห ทั้งชุดนักร้องและชุดแดนเซอร์นะคะแบบสวยขนลุกเลยค่ะสวยจริงๆนะคะโอ้ได้ข่าวแต่งหน้าทำผมกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะเพื่อมารอแสดงให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะคราวนี้ค่ะเรามาฟังเสียงนักร้องชายกันบ้างต้องบอกว่าลูกหลานเรานะคะไม่ได้เก่งแค่นักร้องสาวๆเท่านั้นนะคะนักร้องชายเขาก็ได้รางวัลกันเยอะเลยคนนี้นะคะเป็นหนุ่มน้อยหน้ามนขวัญใจนักดนตรีด้วยนะคะเจ้าของรางวัลเหรียญทองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการขับร้องเพลงลูกทุ่งประเภทชายระดับประถมศึกษาน้องมังกรพงษ์ปนศสุขชื่นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา1บ้านหัวช้างวันนี้เขามาในบทเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียนขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
The next show is เปลวไฟที่ปลายเทียน by น้องมังกร พงษ์ปนศสุขชื่น from ไทยรัฐวิทยา1 School. Let's see the show.
เสียงตะโพนฟ้าติ่งแห่งสาธุการกึ่งกองกลางวานไป ทั่วลานปรำพิธี สิบนิ้ว ประนมจะรดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงทายเชิญเทวันชั้นฟ้า ลงมาสถิต ให้ สถิต ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคาใต้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิ ญแม่อุมาเสด็จลงมาแสดงกาย ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจงบันดาล กำบังบัน อย่าผ่านมากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่างดังดวงจันทร์ฉายอยากเห็นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป แล้วปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงครา เส้นตะไครแสงเทียนริบรีแบ่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ดวงชะตามอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจงบันดาลกำปังบัน อย่าผ่านมากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่างดังดวงจันทร์ฉายอยากเห็นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป แล้วปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงครา สิ้นตะไครแสงเทียนริบรีแบ่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ ที่เปลวไฟ ปลายเทียน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือและกำลังใจที่มอบให้กับน้องมังกรและทีมแดนเซอร์ด้วยนะคะ โอ้โห สวยงามมากค่ะ